สวัสดีครับ นี่คือรายการเปิดกรุพระพ่อ ทางรายการเราใคร่ขอจะนำเสนอที่มาที่ไปของพระของขวัญ ของหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ หรือพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ที่เราเราท่านๆรู้จักกันเป็นอย่างดี ข้อมูลหรือที่มาหรือเอกสารที่พอจะสืบค้นได้ เกี่ยวกับพระของขวัญของหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ เราได้นำมาจากหนังสือจุลสารพระเครื่องที่แจกโดยวัดราชโอรสาราม เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร ที่ได้จัดทำขึ้นโดยท่านเจ้าคุณพระราชโมลี เพื่อชี้แจงที่มาเกี่ยวกับพระของท่านที่ท่านได้เก็บไว้ เพื่อมุ่งหวังให้บุคคลทั้งหลายทราบถึงการออกพระเครื่องด้วยความประสงค์เพื่อซื้อที่ดินสร้างโรงเรียน เมื่อครั้งพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำยังมีชีวิตอยู่ ท่านเจ้าคุณพระราชโมลียังเป็นพระมหานรงค์หรือพระครูปลัดนรงค์ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ร่วมบารมีกับหลวงพ่อสดที่สำคัญยิ่งองค์หนึ่ง เป็นบุคคลที่หลวงพ่อให้ความไว้วางใจและมอบหมายงานสำคัญสำคัญหลายอย่างให้ทำ และท่านได้รับสนองงานของหลวงพ่อให้สำเร็จมาด้วยดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อสร้างปฏิสังขรณ์ภายในวัดปากน้ำ ท่านเอาจริงเอาจังประหยัดและละเอียดละออควบคุมดูแลด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา ในขณะที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นรองเจ้าอาวาสและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดสร้างพระของขวัญของหลวงพ่อ ดังนั้นหนังสือจุลสารพระเครื่องที่ท่านได้ทำแจกนี้ จึงเป็นหลักฐานที่สำคัญที่จะทำให้ท่านผู้ฟังได้มีหลักในการพิจารณาพระของขวัญของหลวงพ่อวัดปากน้ำได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามขอให้ท่านผู้ฟังอย่าเชื่อโดยไร้เหตุผล และอย่าเชื่อคนอื่นชักนำ ขอให้ท่านใช้ปัญญาด้วยตัวของท่านเอง พิจารณาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังต่อไปนี้ ด้วยความละเอียดรอบคอบ
อนึ่งหนังสือเล่มนี้เขียนโดยพระราชโมลี ผมจึงขออนุญาตแทนตัวว่าข้าพเจ้า เพื่อสะดวกในการอ่าน และผมขอยกบางส่วนบางช่วงบางตอน เฉพาะช่วงที่ทำพระของขวัญของหลวงพ่อวัดปากน้ำ เพื่อนำเสนอเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญจะได้ไม่ยืดยาวจนเกินไป คำชี้แจงพระเครื่องที่นำออกมาแจกแก่ประชาชน วัดราชโอรสาราม บางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร วัตถุมงคลหรือพระเครื่องนำมาแจกแก่ประชาชนเพื่อรวบรวมทุนทรัพย์ซื้อที่ดินจำนวน สิบสาม ไร่ สองงาน สร้างโรงเรียนประถมศึกษาและขยายโรงเรียนมัธยมศึกษา ณ วัดราชโอรสาราม ได้มีประชาชนสนใจเป็นอย่างมาก ติดต่อขอรับไปเป็นจำนวนไม่น้อย แต่มีหลายท่านสอบถามการได้มาของวัตถุมงคลทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าก็อธิบายโดยตลอด แต่เห็นว่าถ้ามีการสอบถามอยู่อย่างนี้ ข้าพเจ้าก็ต้องชี้แจงทุกๆท่านทุกๆวัน บางวันหลายๆครั้ง ครั้งหนึ่งๆต้องกินเวลาไม่น้อย ด้วยเหตุผลดังนี้เอง ข้าพเจ้าจึงคิดว่าคงไม่มีที่สิ้นสุด ต้องกระทำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา จึงเห็นว่าควรจะได้มีจุลสารที่ชี้แจงการได้มาของวัตถุมงคลเหล่านี้ ก็จะสามารถแบ่งเบาภาระลงมิใช่น้อย และจะมีส่วนสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนผู้สนใจอีกด้วย อีกอย่างหนึ่ง ท่านที่รับวัตถุมงคลบางอย่างไป เช่นพระของขวัญหลวงพ่อวัดปากน้ำเป็นต้น นำไปให้ผู้อื่นดู บางท่านก็ว่าเป็นของหลวงพ่อวัดปากน้ำบ้าง บางท่านก็ว่าเป็นของเทียมบ้าง ความเห็นจึงไม่ยุติ สร้างความฉงนสนเท่แก่ผู้ประสงค์จะรับไปเป็นของขวัญประจำตัว จึงคิดว่าควรจะได้ชี้แจงเกี่ยวกับวัตถุมงคลทั้งหลายเหล่านี้ เป็นชนิดชนิดไป ก็พอจะแก้ข้อสงสัยความสงนสนเท่ของท่านทั้งหลายเหล่านั้นเสียได้ พระของขวัญของหลวงพ่อวัดปากน้ำ เกี่ยวด้วยพระของขวัญของหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนีภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครนั้น ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะขอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นของพระของขวัญนี้ตั้งแต่เริ่มแรก เพื่อความเข้าใจของท่านทั้งหลาย ในปีพศสองสี่เก้าสาม หลวงพ่อวัดปากน้ำได้ก่อสร้างโรงเรียนปริยัติขึ้นหนึ่งหลัง ซึ่งยาว ห้าสิบเก้า เมตร กว้าง สิบจุดห้าศูนย์ เมตร สูง สาม ชั้น เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหลัง ประมาณราคา สองล้านห้าแสน บาท จึงได้จัดสร้างพระของขวัญขึ้นเป็นครั้งแรก เรียกว่าพระของขวัญ กล่าวคือมอบให้ของขวัญแก่ผู้บริจาคทรัพย์ เพื่อสร้างโรงเรียนหลังดังกล่าวนั้น มีจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ เท่าจำนวนของพระธรรมขันธ์ คือทั้งสามปิฎก ดังนั้นพระทุกองค์จึงจารึกด้านหลัง องค์พระว่าธรรมขันธ์ เป็นอักษรขอมก็คือหนึ่งองค์เท่ากับหนึ่งธรรมขันธ์นั่นเอง ดำริสร้างแม่พิมพ์ ในขณะที่ท่านดำริสร้างแม่พิมพ์พระของขวัญนั้น ข้าพเจ้าเป็นพระมหาอยู่และเป็นเลขานุการของท่าน หลวงพ่อได้บอกให้ข้าพเจ้าเขียนแบบพระขึ้นมา เพื่อจะได้นำไปแกะทำพิมพ์ โดยสั่งว่าให้องค์พระนั้นนั่งสมาธิ ยกพระหัตถ์ขวาระดับพระอุระ โดยใช้นิ้วชี้และหัวแม่มือประสานกันเข้า ในทำนองบอกปฐมมรรคอันหมายถึงว่า เป็นปฏิปทาทางด้านดำเนินสายกลาง ส่วนนิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยจึงกางออก มันเป็นเครื่องหมายคล้ายจะบอกว่ารูปพระนั้นเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้า นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ประสานกัน ในลักษณะวงกลม อันหมายถึงดวงธรรม คือพระธรรมเจ้า และนิ้วที่เหลือนั้นกางออก เพื่อให้เข้ากับคำว่า เอหิปัสสิโก แปลว่าจงมาดูเถิด โดยหมายความว่า ขอพุทธเวไนยะจงมาดูปฏิบัติธรรมนี้สิ ส่วนซุ้มนั้นทำให้เป็นเรือนแก้ว คือพระนั่งอยู่บนเรือนแก้ว อันหมายถึงความร่มเย็นเป็นสุขของผู้ที่จะได้องค์พระของขวัญ ข้าพเจ้าไม่ใช่นักวาดเขียน แต่ก็ได้พยายามอยู่ สองถึงสาม วัน ก็เขียนเสร็จและนำถวายให้ตรวจดู หลวงพ่อท่านบอกว่าพระองค์นั้นใช้ได้ แต่ซุ้มเรือนแก้วต้องแก้ใหม่ ข้าพเจ้าจึงนำมาแก้ใหม่ แต่พอดีข้าพเจ้ามีงานอย่างอื่น จึงไม่ได้ทันแก้ ก็พอดีคุณหลวงภูมินาถสนิท ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อมาเยี่ยมนมัสการ หลวงพ่อเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง คุณหลวงจึงรับไปทำให้ โดยไม่ต้องใช้ภาพที่ข้าพเจ้าวาดเขียนไว้ การสร้างแม่พิมพ์ คุณหลวงภูมินาถสนิทนำไปให้ช่างที่เสาชิงช้าแกะมาถวายหลวงพ่อจำนวนสิบพิมพ์ โดยใช้แท่งทองเหลืองเป็นแม่พิมพ์ขนาดเท่าๆกัน อาจจะมีเล็กใหญ่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่ก็ทรงเดียวกันหมด ในราคาแม่พิมพ์ละ เจ็ดสิบบาท รวม เจ็ดร้อย บาท เมื่อคุณหลวงภูมินาถสนิทนำไปมอบนั้น ประมาณราวๆข้างขึ้นเดือนเจ็ด คือเหลือเวลาประมาณหนึ่งเดือนเศษๆเท่านั้น จะเข้าพรรษาหลวงพ่อตรวจดูทุกๆพิมพ์ เห็นว่าองค์พระเล็กและตื้นไป ซุ้มเรือนแก้วก็ไม่สวย คิดจะแกะแม่พิมพ์ใหม่ แต่เวลาก็น้อยเสียแล้ว เกรงจะไม่ทันเข้าพรรษาคือไตรมาส ก็จำเป็นต้องทำอย่างนั้น วัสดุและส่วนผสม ก่อนที่จะแกะแม่พิมพ์นั้น หลวงพ่อได้เรียกข้าพเจ้าไปที่ที่ท่านอยู่ แล้วบอกแก่ข้าพเจ้าว่า ขอให้พิมพ์หนังสือ ถึงในห้างให้บดดอกมะลิแห้ง ดอกมะลิที่ท่านบูชาพระทุกวัน ท่านตากแห้งไว้เป็นจำนวนมาก หลายสิบกระสอบ ให้บดให้ละเอียดเหมือนยานัด ข้าพเจ้าก็จัดพิมพ์หนังสือถวายตามสั่ง แล้วมอบให้ นายประยูรสุนทารา เพื่อส่งไปให้นายห้าง คำว่านายห้างนั้นหมายถึงนายห้างสวัสดิ์ โอสถานุเคราะห์ เจ้าของและผู้จัดการขณะนั้นของบริษัทโอสถสภาตะกิงอยู่จำกัด ซึ่งเป็นศิษย์และบำรุงวัดปากน้ำตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ โยมนายห้างก็บดนำถวายตามประสงค์ ดอกมะลิแห้งที่บดแล้วนี้ คือผงส่วนหนึ่งในการทำพระของขวัญ ร่วมด้วยเกศาของท่าน การพิมพ์พระของขวัญ เมื่อได้แม่พิมพ์และวัตถุที่จะเป็นส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว ก็ได้จัดพิมพ์พระและได้ทดลองอยู่หลายสูตร เพื่อให้แข็งตัวและนำไปแช่น้ำ ในระยะแรกใช้ไม่ได้เลย เพราะละลายน้ำได้ แต่ส่วนผสมภายหลังเห็นว่าดีขึ้น เพราะแช่น้ำไม่ละลายก็เริ่มพิมพ์พระ ซึ่งก็ตกประมาณกลางเดือนเจ็ด มีเวลาอีกหนึ่งเดือนเต็มๆ จะต้องเร่งพิมพ์พระให้เสร็จก่อนวันเข้าพรรษา ให้ได้จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามจำนวนพระธรรมขันธ์ แม้จะเร่งสักปานใดก็พิมพ์พระได้ประมาณวันละ สองพันสามร้อย องค์ ถึง สามพันสองร้อย องค์เท่านั้น งานที่หนักนั้นอยู่ที่ต้องนำส่วนผสมมารวมกันแล้วโขลกในครกดิน ซึ่งจะเข้ากันได้นั้นต้องโขลกกันนานเหลือเกินกว่าจะได้แต่ละครกหนึ่งๆ ส่วนพิมพ์พระไม่สู้จะช้านัก แต่ก็รีบพิมพ์เพื่อให้ได้จำนวนดังกล่าว และทันเวลาที่กำหนด การเริ่มปลุกเสกเมื่อวันอธิษฐานปุริมเข้าพรรษา พระที่พิมพ์นั้นก็ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามที่หลวงพ่อต้องการ แต่พระที่พิมพ์องค์สุดท้ายนั้นเพียงแห้งแต่ยังไม่สนิทด้วยซ้ำไป ซึ่งพอที่จะบรรจุกล่องได้เท่านั้น หลวงพ่อก็เริ่มพิธีในวันนั้น พระของขวัญเหล่านี้ต้องทำพิธีอยู่อย่างนี้ตลอดไตรมาส คือระหว่างแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นเวลาสามเดือนเต็ม ครั้นออกพรรษาครบไตรมาสแล้ว ผู้มารับพระของขวัญจากหลวงพ่อ ท่านก็ยังไม่แจก จะต้องรอมาถึงประมาณหกวัน คือแรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน ซึ่งมีอายุครบ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์พอดี และวันนั้นเป็นวันที่คณะสายานุศิษย์ของท่านที่เคารพนับถือในพระเดชพระคุณของหลวงพ่อ ได้พร้อมใจกันทำบุญคล้ายวันเกิดของท่าน การแจกพระของขวัญ ก่อนจะแจกพระของขวัญนี้ก็นำพระออกมาวางที่ที่ตั้งในอุโบสถ พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลเป็นการฉลองไปพร้อมๆกับการทำบุญคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อไปด้วย หลังจากการทำบุญแล้วเสร็จในเวลาบ่ายโมง สายานุศิษย์และท่านที่เคารพนับถือ ร่วมกันถวายน้ำสงฆ์ หลวงพ่อประทานโอวาท เสร็จจากพิธีนั้นแล้วจึงเริ่มทำพิธีแจกพระของขวัญ ก็ตกเวลาประมาณบ่ายสองโมง การรับพระของขวัญ การรับพระของขวัญนั้นหลวงพ่อได้วางกฎไว้ว่า พระของขวัญเหล่านี้ทั้งหมด ท่านถวายเป็นของวัดและของสงฆ์อันเป็นใครๆจะถือเอาโดยไม่บริจาคทรัพย์ไม่ได้ และจะขอท่านฟรีก็ไม่ได้ เพราะเป็นของวัดและของสงฆ์ ผู้จะรับได้ต้องบริจาคทรัพย์ตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาทขึ้นไป คือไม่ใช่องค์ละ ยี่สิบห้า บาท หมายความว่าต้องบริจาคทรัพย์ตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาท จะมีจำนวนกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นก็ตาม ยังคงได้รับพระองค์เดียวเท่านั้น จะรับไปฝากลูกฝากหลานฝากเหลนไม่ได้ ต้องให้ผู้นั้นมารับด้วยตนเอง ผู้จะขอรับพระต้องบริจาคทรัพย์ต่อกรรมการก่อน แล้วนำบัตรพระมาขอรับพระของขวัญจากหลวงพ่อ จึงจะสามารถรับพระได้ เมื่อหลวงพ่อท่านได้กำหนดไว้ว่าพระของขวัญเหล่านี้ทั้งหมดเป็นของวัดและของสงฆ์ดังนี้ ก็ไม่มีสิทธิ์คนใดลุกอำนาจถือโอกาสโดยพลการ ต้องบริจาคทรัพย์ทุกคนและทุกท่าน แม้หลวงพ่อเองก็รับพระของขวัญนี้ไว้เพียงองค์หนึ่ง และเป็นองค์ที่หนึ่งก็คือองค์แรกองค์เดียว และท่านได้ร่วมบริจาคทรัพย์ส่งของท่านร่วมทำบุญด้วยเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท ผู้รับพระของขวัญองค์ที่สองก็คือหลวงภูมินาถสนิท ซึ่งเป็นผู้รับอาสาไปแกะแม่พิมพ์พระนั่นเอง ต่อจากนั้นก็มีผู้รับตามกันตามลำดับทุกคน จนหมดสิ้นสำหรับวันนั้น แม้ข้าพเจ้าเองก็รับพระในวันนั้นเหมือนกัน แต่คงประมาณว่าองค์ที่สองพันเศษเที่ยวนั้น พระที่ข้าพเจ้าได้รับมาเป็นพระรุ่นที่หนึ่งก็จริง แต่ก็ไม่สวย ไม่ได้ชุบชลักหรือแลกเกอร์แต่อย่างใด เพราะในการแจกครั้งแรกๆยังไม่มีการชุบอะไรทั้งนั้น ทั้งไม่ได้ใส่กรอบเลี่ยมด้วย ผู้รับจะต้องจัดการเองโดยตลอด พระของขวัญทุกองค์จะต้องห่อด้วยกระดาษ ซึ่งบรรจุคำอธิบายในการใช้พระ ทั้งนี้เพื่อให้ท่านได้รับไปอ่านคำอธิบายแล้วนำไปทำตามนั้น ก็จะเกิดผลแก่ผู้รับ เรื่องอย่างนี้มีมากมายเหลือคณานับ แต่พวกเราชาววัดปากน้ำทุกคนไม่ได้พิมพ์เป็นเล่ม หรือจะพิมพ์ก็เป็นส่วนน้อย เพราะไม่ประสงค์จะคุยเรื่องของเราเอง ถ้าจะมีกลองก็ต้องให้คนอื่นตี ไม่ต้องการตีกลองเอง แม้จะมีคำอธิบายติดไปกับการแจกพระของขวัญแล้วก็ตาม พ่อจะต้องอธิบายด้วยตัวของท่านเองเป็นประจำเสมอมา ต่อมาภายหลังทางวัดได้อัดเทปบันทึกคำอธิบายของหลวงพ่อ เพื่อเปิดให้ผู้รับพระของขวัญฟังก่อนทุกครั้ง ก็เป็นการแบ่งเบาภาระของท่านได้บ้าง ในคำอธิบายนั้นพอย่อความได้ดังนี้ การอธิษฐานใช้พระของขวัญ พระของขวัญเหล่านี้หลวงพ่อซึ่งได้เจริญวิปัสสนามาโดยลำดับจนถึงได้ธรรมกายได้ทูลเชิญพระพุทธเจ้าในอดีตทุกองค์ ซึ่งท่านใช้คำว่าต้นธาตุต้นธรรม พร้อมทั้งพรหมและเทวดา รวมกันอัดบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ลงในพระของขวัญนี้ ทำให้มีอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์สำเร็จประโยชน์แก่ผู้รับพระของขวัญทุกคนทุกท่านไป สามารถป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย เกิดความเมตตาปราณีแต่ผู้ได้พบให้ประสบความสำเร็จประโยชน์ โสตทิผลแก่ผู้นั้นๆ ให้ผู้ที่มีพระของขวัญที่ได้รับไปแล้วนี้นำเอาพระของขวัญและมองดูพระจนสามารถหลับตาเห็น แล้วนำภาพพระที่เห็นนั้นไปตั้งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย คือระดับสะดือโดยตัดรอบตัวก็จะเป็นวงกลม นำภาพพระที่เห็นโดยติดตานั้นไปตั้งอยู่ที่ศูนย์นั้น แล้วใช้บริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรหังอย่างนี้หลายๆ ครั้ง จนจิตสงบอยู่กับพระนั้น หากทำได้จนสามารถมองเห็นเป็นแสงสว่าง จนสามารถขยายส่วนให้โตได้ หรือย่อส่วนให้เล็กลงได้ตามใจปรารถนา ก็จะดีมากในขณะนั้นขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนา ถ้าเป็นข้าราชการก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอันตราย ให้เป็นที่รักของคนทั่วไป ทำการใดให้สำเร็จดังคิด ถ้าเป็นทหารตำรวจ ขอให้ปราศจากภยันอันตราย ทำการใดๆให้สำเร็จ สามารถปราบศัตรูหมู่ปัจจามิตรที่คิดร้ายต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนได้สำเร็จ ถ้าเป็นพ่อค้าขอให้ซื้อง่ายขายคล่อง มีกำไรงาม ถ้าเป็นชาวนาเกษตรกร ก็ขอให้ทำไร่นาเจริญรุ่งเรืองดี ไม่มีศัตรูหมู่สัตว์ เพลี้ย หนู ปู ปลาร้าย มาทำลายพืชพันธุ์ธัญญาหารให้ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าจะไปติดต่อธุรการงานใด ถ้าจะไปติดต่อธุรการงานใด ขอให้ผู้นั้นมีความคิดเห็นคล้อยตามที่ตนปรารถนา ถ้าจะเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับโดยสวัสดี หรือถ้าจะทำสิ่งใดๆก็ขอให้สำเร็จสมดังคิดดังปรารถนานั้นๆ ในตอนท้ายท่านจะบอกว่าพระของขวัญเหล่านี้เมื่อผู้รับต้องเข้าไปรับด้วยตนเอง และต้องตั้งความปรารถนาว่าขอให้มีทรัพย์มีค่าพันล้าน ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ทุกๆคน แล้วท่านจึงจะประสิทธิ์ประสาทให้ทีละคนทีละคนจนครบ